สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดนี้ใครกำลังมองหาที่เที่ยวที่ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งรูปสวยๆแบบจัดเต็มบ้างคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ที่ทั้งสงบ สวยงาม และมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะมาก ที่สำคัญก็คือได้ไหว้พระเสริมสิริมงคลอีกด้วย สถานที่ที่เราจะพาไปนั่นก็คือ วัดโฝกวงซานคูบอนนั่นเองค่ะ วัดโฝกวงซานตั้งอยู่ที่ถนนคูบอนเขตคลองสามวากรุงเทพ ที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาเถรวาทมหายาน ที่ออกแบบได้งดงามตามศิลปะแบบไต้หวันเลยค่ะ วัดโฝกวงซานเป็นองค์กรพุทธมหายานจากไต้หวัน ก่อตั้งในปี สองห้าหนึ่งศูนย์ โดยพระอาจารย์ซิงหยุน มีจุดมุ่งหมายเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา ทำงานด้านการศึกษา วัฒนธรรม และสังคมสงเคราะห์ ปัจจุบันมีสาขาทั่วโลกกว่า สองร้อย แห่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ เริ่มจากมูลนิธิแสงพุทธธรรมในปี สองห้าสามห้า ต่อมาในปี สองห้าสามแปด ได้ก่อตั้งวัดโฝกวงซาน สาขากรุงเทพที่ถนนคูบอนค่ะ โดยนิมนต์พระสงฆ์จากไต้หวันมาประจำวัด เพื่อเผยแพร่ธรรมะและจัดกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ วัดนี้นะคะมีสถาปัตยกรรมแบบจีนไต้หวัน อย่างวิหาร เจดีย์ ห้องสมุด แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ทั้งพระพุทธเจ้า พระแม่กวนอิม และเทพเจ้าจีน ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางธรรมที่ครบทั้งความงามและความศรัทธาค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปต้องไม่พลาดเลยนะคะ เพราะทุกมุมของวัดนี้เนี่ยตกแต่งอย่างอลังการ ไม่ว่าจะเป็นมุมอาคารสไตล์จีนสีสันสดใสรายละเอียดประณีต หรือมุมสถาปัตยกรรมภายในที่อลังการ ถ่ายมุมไหนก็สวยทุกจุดเลยค่ะ เข้าไปข้างในแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่ไต้หวันจริงๆเลยค่ะ ทั้งบรรยากาศ วิหารทั้งหมดที่ถูกออกแบบด้วยศิลปะไต้หวัน แล้วก็องค์พระต่างๆ ทำให้รู้สึกสงบใจมากๆเลยค่ะ ภายในวัดมีจุดเด่นมากมายอย่างวิหารเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีทองที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางวัด เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก ใครที่อยากขอพรเรื่องสุขภาพ ความรัก การเรียน หรือครอบครัว แนะนำให้ลองมากราบไหว้สักครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิหารพระพุทธเจ้า ห้องสมุดธรรมะ พิพิธภัณฑ์ และสวนสวยๆให้เดินถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นภายในวัดยังมีศาลาที่ชื่อว่าเมตตากาแฟ จุดบริการกาแฟและชาจีนให้นักท่องเที่ยวและผู้มากราบไหว้ได้ดื่มฟรีค่ะ
ที่สำคัญนะคะคือที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ฟรีค่าเข้าชม แถมเดินทางก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่ตาม Google Map ไปที่วัดโฝกวงซานคูบอนก็ถึงแล้วค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยววัดโฝกวงซานเนี่ยก็ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยด้วยนะคะ วัดโฝกวงซานคูบอนเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ทั้งสวย ทั้งศักดิ์สิทธิ์ และไม่ควรพลาดเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยไปต้องลองสักครั้งนะคะ รับรองได้เลยว่าได้ทั้งความอิ่มใจ อิ่มบุญ แล้วก็อิ่มตากับความงามแน่นอนค่ะ
วัดโฝกวงซานในไทย สะท้อนถึงการเปิดกว้างทางศาสนาในสังคมไทย ซึ่งสอดคล้องกับพระราชภารกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมความสงบสุขในหมู่ประชาชนทุกศาสนาค่ะ